เท่าไหร่ How much?
How much? อ๋อ นี่ไง How much for just <laughs> อันนี้พี่เขาพูดอันนี้ไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ นี่ไง เดี๋ยวเรามาลองกินดูไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ นี่นะครับ แล้วเขาจะใส่ โอ้นี่เป็นลูกอะไรอ่ะ มีใครรู้บ้างเนี่ย
เท่าไหร่เนาะ
นี่นะครับ อันนี้เป็นร้านรถเข็นแบบนี้เลย น่าจะเป็นคล้ายๆสาคูป่ะ
เหรอใส่น้ำแข็งไหมอ่ะ
หรือเป็นข้าวเปียก เออ นี่ไง มีนะป่ะ
มีน้ำแข็ง
เออ แล้วก็มีกะทิแน่นอน อ๋อ
เอ๊ะเขาใส่ถุงมือด้วยดูสะอาดนะ
เออ แล้วก็ตักน้ำอันนี้ลงไป น่าจะเป็นน้ำกะทิแน่เลย
ลอดช่องเหรอ
เออ น่าจะเป็นลอดช่อง ไทยแลนด์ลอดช่อง
ลอดช่อง
<laughs> นี่นะครับ อยู่ที่เมียนมา โอ้ มีขนมปังด้วย นี่ไง เออ เขาจะเอาถุงเป็นแทนถุงมือ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ มะพร้าวโอ้
มะพร้าว
น่ากินมากเลย นี่ โอเค โอ้
ลอดช่องแน่เลย
นี่ลอดช่องแน่เลย นี
มิงกะลาบา
่ มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
<laughs>
เท่าไหร่
How much?
How much?
How much? You
กดหน่อย กดหน่อย กด เลข
How much?
How much?
เอ้ย How much for just นี่
กดเลข กดเลข จัด กด เลข
How much? โอเค โอเค
No 700 700หรือเปล่า No นี่
โอเคโอ้700
700 700
700 700ก็ประมาณเท่าไหร่15 บาท
15 บาท
เฮ้ย แก้วละ15 บาทเอง นี่นะครับ700จาร์ด เดี๋ยว
700
นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่เป็นอย่างนี้เลย
700จาร์ด เจสตินบาแด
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 พ่อค้าน่ารักมากเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นคล้ายๆสาคูไหม
น่าจะเป็นแบบลอดช่องใส่กะทิ เจสตินบาแด
<laughs> มาลองชิมดู
เขาใส่มะพร้าว
โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ
เต็มถ้วยเลย
เนี่ย เป็นพ่อค้าแบบนี้เลย เดี๋ยวลองชิมหน่อย ลองชิมหน่อย
โอ้ยเฮีย
นี่ เจสตินบาแด เป็นไงอร่อยไหม
ลอดช่อง
รสช่องเลย มันมีอะไรบ้างข้างในนี้
อันนี้มีสาคู น่าจะใช่สาคูนะลูกกลมๆอ่ะแล้วก็มีไอ้นี่เฉาก๊วย
มีขนมปังมีมะพร้าว
แล้วก็มีลอดช่อง
โอ้โห มีเยอะมาก นี่15 บาท ประมาณ700จานนะครับ ประมาณ15 บาท เดี๋ยวผมคำนวณให้ก่อน
เราอยากรู้อันนี้ลูกอะไร
ลองชิมดู
วุ้น
วุ้น นี่ มันรสชาติคล้ายๆบ้านเราไหม
คล้ายๆนะ คล้ายๆเลย มันเป็นอะไรนะเขาเรียกของหวานใส่กะทิอ่ะ
เดี๋ยวลองคำนวณดูหน่อยนะ ว่า 700 บาท เอ้ย 700 จานเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่
มีลูกชิ้นด้วย
เฮ้ย 700 จานไม่ใช่ 15 บาทครับ นี่ 11 บาท 12 บาทเอง ไม่แพงเลย
เขาชอบวุ้นมากเลย ให้ดูเส้นลอดช่อง
อันนี้เป็นวุ้นมะพร้าวป่ะ
ใช่
นี่นะครับ delicious
บ๊ายบาย
<laughs>
good luck good luck.